วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้มา ร้องเพลงได้มาเล่นดนตรีแล้วก็มากับเพื่อนสาว นี่คือเพื่อนสาว เพื่อนสาวก็คือ <laughs> จักรยานสีแดงของเรา ได้มาทำคลิปตอนมาก็ประมาณบ่าย ประมาณ 5 โมง 5 โมงเย็น ซึ่งมันไม่ค่ำที่เยอรมันตอนนี้มันอากาศมันดี แล้วก็มันก็ถึงตอนนี้จะเป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าก็ยังไม่ค่ำคนก็ยังออกมาเดินมาออกกำลังกาย บางคนปั่นจักรยานบางคนก็เข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็มาที่ป่าที่ต้นไม้ใหญ่ที่สาวปอพานได้ ก็มาประจำอ่ะนะเราก็เห็นว่าก็ยังมีก็ปั่นจักรยานอะไรอยู่เนี่ยนะ ก็หลังจากที่ไปเล่นเพลงไปในป่าเรียบร้อยแล้ว ก็เดินก็ปั่นจักรยานต่อมาที่แม่น้ำดานูบนะในดอกไม้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี่ก็จะยังมีดอกไม้สวยๆก็ไม่ใช่ยังมีอะช่วงนี้เขาจะดอกไม้ก็จะสวยงาม มีหลายชื่อมีหลายสีดอกแบบไหนคือเราก็ไม่สามารถที่จะไปจดจำอะไรได้มากมาย แต่ว่าเราก็เห็นแล้วก็คือบรรยากาศของเยอรมนีเนาะของเยอรมนีนี่ดอกไม้สวยๆหลังจากที่ทำคลิปตอนเดินทางมาชายทุ่ง แล้วก็มาจนถึงป่ากระเทียม ป่ากระเทียมที่มีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ยังมีกลิ่นกระเทียมอยู่เต็มเราก็เลยตั้งเวที คือตั้งใจจะมาร้องเพลงให้รุกขเทวดารุกขเทวีรุกขเทวีตามที่ความเชื่อของเราอะนะเนี่ยเราก็พอร้องเสร็จก็เลยเดินก็เลยปั่นจักรยานมันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ปั่นจักรยานมาต่อ ก็ยังไม่ลงจากเวทีอะนะ ปั่นจักรยานมาต่อที่แม่น้ำดานูบก็อยู่ใกล้ๆกันนะ เราก็เลยเสร็จแล้วก็มาร้องเพลงมาในไลฟ์สดต่อมาที่ริมฝั่งแม่น้ำดานูบเห็นนะ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยลงเวทีแล้ว ลงเวทีแล้วก็เลยอ่ะมองเห็น เหมือนว่า ดอกไม้สวยๆยังคง สวยงามแล้วก็เหมือนกับว่าเขา กวักมือเรียกเราอยู่นะไอ้เรามันคนประเภทจินตนาการ <laughs> เหมือนกับว่าเขาเรียกเราอะนะเราก็เลยอ่ะเสียดายว่ะเสียดายเสียดายถ้าเราไม่ได้ถ่ายรูปหรือว่าเรา นะ เนี่ยผึ้งก็ยังทำมาหากินเห็นไหมเห็นไหมทุกคนทุกชีวิตไม่ว่าแต่สัตว์หรือ มนุษย์เราก็ต้องทำมาหากินเนาะ ชีวิตก็เป็นอย่างนี้เช่นนี้เองเนาะเช่นนี้เองนี่แหละเพราะนั้นก็ อยู่กันไปสู่กันไปไม่ว่าเราจะมีสุขมีทุกข์ก็ตามเราก็ต้องทำมาหากินเหมือนกับ เราก็เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งอะนะเนาะ ทำมาหากินแล้วก็ ประมาณนี้นะ เรามามองดูตรงนี้แล้ว มันจะมีใครเว้นสักตัวตนคนไหนเล่าที่เกิดมาแล้วจะต้องไม่ต่อสู้ดิ้นรนเนาะใช่ไหม เมื่อเราต่อสู้ดิ้นรนเมื่อเรารู้เช่นนี้แล้ว เราก็จะไปหวังเอาแต่ความสุขมันคงไม่ใช่หรอกว่า ฝั่งแม่น้ำดานูบนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น เขาจะจัดให้เป็นสถานที่ ของการออกกำลังกายให้เป็นผู้วิ่งหรือผู้เดินนู่น ซุมนุ่นก็ยังมีคนเดินยังคนวิ่งอยู่เห็นไหมเห็นไหม วิ่ง ออกกำลังกาย วิ่งคนเดียวเขาอยู่คนเดียวก็ได้เขาจะอยู่หลายคนก็ดี นี่คือชีวิตที่เรามาเห็นแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป อุ้ยฉันอยู่ไม่ได้ฉันไม่ได้นะนี่ฉันคนเดียวไม่ได้นะชีวิตฉันต้องตายแน่ บางทีมันก็ยังไม่ตายดอก เนาะถึงเราจะอยู่คนเดียวถึงอยู่หลายคนได้บางทีก็เหมือน ถึงอยู่หลายคนบางทีไม่มีความสุขก็มีเด้อ บางทีหรือว่ามีความสุขก็มี นี่คือแม่น้ำดานูบก็ยังไหลเอื่อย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 ไปนี่ก็ฝั่งโน้น ฝั่งนี้เขาจัดให้เป็นการวิ่งการเดินการออกกำลังกายปั่นจักรยานฝั่งโน้นเขาก็จะมีถนนให้รถวิ่งข้างล่างนี่รถวิ่ง แต่ข้างบนขึ้นไปนั่นนิดนึงก็จะเป็นที่ที่ให้พวก รถไฟวิ่งเด้อรถไฟข้างบนนี่นี่เป็นเงาใต้น้ำเห็นไหม ก็สวยเนี่ยเห็นไหมฝั่งนู้นยังมีคนปั่นจักรยานอยู่ปั่นจักรยานนี่ คืออากาศของ ยุโรปอะนะมันก็ โอ้ไม่ใช่มันอากาศมันอะเนาะ อากาศช่วงหน้าร้อนนี่เขาก็จะ มันก็จะไม่มืดเร็วไม่มืดเร็ว คนก็ยังออกมาเดินออกมาปั่นจักรยานกลับบ้านกลับช่องอะไรก็ว่าไปเนาะ เออเห็นไหม นี่ ดอกไม้ ดอกไม้ริมทางสี เหลืองอร่ามสวยงาม สีม่วง สี ขาว นี่ เราก็ บรรยากาศยามค่ำแลง ที่ ต่างประเทศ ที่อยากจะถ่ายทอดให้ดู อยากจะเล่าสู่กันฟัง ในฐานะที่เจ้าของได้มา เป็นสมาชิกของ YouTube แล้ว เพราะฉะนั้นเรามีเวที เรามีเรื่องราว ไม่เล่าก็เสียดายแกเอ้ย ถ้าไม่เล่าก็เสียดาย เห็นไหมเงาใต้น้ำเห็นไหมแกเห็นไหม มันสวยดอกเดเนี่ย เรามีโอกาสมาเห็นมารู้มาดู เราไม่เล่าสู่กันฟังมันก็เสียดายดู ดูก็คือไงอ่ะ คือไง คือไง ไงเหรอ คือโอ๊ยบางทีอะ ดูไปดูไปตอนนั้นก็อยู่ใน Facebook ก็เอาลง Facebook ก็มีคนเพื่อนฝูงดู มันก็เกิดความเบื่อหน่ายก็อยากให้คนดูได้มากขึ้น ก็เลย มา หาวิธีที่จะ เผยแผ่เผยแพร่นำเล่าสู่กันฟัง เป็นความสวยงามของ คือมันทุกที่ทุกประเทศมันก็มีความสวยงามอะเนาะ มีความสวยงามแตกต่างกันไปใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม แต่ว่าพอดีเรามาอยู่กันนี่ เราเคยอยู่เมืองไทย เราก็เห็นเมืองไทยมันก็มีที่สวยๆงามๆมากมายฮะใช่ไหม เราเคยเห็น แต่ว่าพอเรามาอยู่กันนี่มันก็เป็นที่ใหม่แปลก เห็นแล้วก็เอออยากนำเล่าสู่กันฟังเนาะเห็นไหม ก็มีจักรยานของเจ้าของนี่แหละ เออ มี แล้วก็มีไอ้แนวตั้งนี่มาไลฟ์สดแล้วก็มีอูคูเลเล่มา เด้อนี่อยู่ข้างหลังฉันนี่สะพายอยู่นี่เด้อ <laughs> อูคูเลเล่อูคูเลเล่นี่ ก็ นี่อูคูเลเล่ที่ฉันนี่นี่นี่ นี่ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแหละเดี๋ยวก็จะกลับก็ถ่ายให้ดู ถ่ายให้ดูอีกสักนิดสักหน่อยเนี่ยมาจากตรงนี้มาจากป่ามาเล่นดนตรีในป่านี่แหละก็ไม่ไกลไม่ไกล ไม่น่ากลัวหรอกเขามี พอมาถึงก็มีคนมาก็หมาน้อย ก็มาก็หมาน้อยแล้วก็เลยมา เรียกอะไรอ่ะ ก็มาทักมาทายมาพูดมาคุยกัน <laughs> เออ เราก็ออกมาก็ได้ภาษา ได้ภาษาได้พูดได้คุยกับ คนก็นี่อ่ะเขาก็ อยากพูดอยากคุยกับเราเหมือนกัน เราก็อยากพูดอยากคุยกับเขาเหมือนกัน อันนี้ก็ เป็นดอกไม้ริมทางเห็นไหม มันก็สวยนี่ ทางก็มีสองที่เด้อนี่ อยู่ข้างล่าง ใครที่ไม่สะดวกที่จะมาเดินข้างบนนะ มาเดินข้างบนนี่ เขาก็จัดบริการไว้อย่างดี เราก็ไม่ได้ว่า ชื่นชมเขาว่าดีอะไรดีก็เราก็ว่าดีไม่ดีเราก็ว่าไม่ดีเนาะ อันนี้ก็ดอกหญ้าดอกไม้ริมทาง ก็ถ้าเห็นแล้วเป็น ตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้เราได้ก็ดี หรือ บางทีเราอาจจะมี ความคิดความฝันอยากจะมาอยู่อยากจะมาเที่ยว ก็ลองตัดสินใจมาลองใช้ อย่างสาวประพานี่ก็ถือว่ากล้าหาญนะ ตอนนี้ก็ อยู่คนเดียว คืออยู่กับสามีมาก็ มีประสบการณ์ชีวิตครอบครัวมีประสบการณ์อะไรมากมาย แต่วันใดวันหนึ่งที่เราต้องอยู่คนเดียวเราก็ต้องจัดเต็มกับการที่เราใช้ชีวิตแบบคนเดียว ไม่เห็นเป็นไรเลย แต่เราต้องกล้าเราต้องขจัดความกลัว ที่เราจะอยู่ไม่ได้เราจะอยู่ไม่มีความสุขไม่ว่าเราจะอยู่เมืองไทยหรือจะอยู่ไหนนี่ ความอยากจะเป็นตัวนำ ความกลัวมันก็จะเป็นตัวตามเด้อใช่ไหมพอเราอยากเสร็จแล้วเราก็ บางทีสิ่งที่เราอยากเนี่ยเราประสบความสำเร็จในความอยากของเราก็คือ อยากได้อยากมาอยากเป็น พออยากเสร็จแล้วสิ่งที่ตามมาอย่างเช่น ภาษาไม่ได้หรือการที่ทำอยากมาทำงานยังไม่ได้ทำงานหรือว่ามีผัวฝรั่งเอ๊ะทำไมมันไม่ได้ร่ำได้รวยเหมือนอย่างที่ ผู้หญิงไทยทั้งหลายที่เรามาโอ้มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นหรอกแกเอ้ยฉันจะบอกให้เด้อทุกคนต้องดิ้นรน สิ่งที่เราเห็นมันเพียงแต่ว่า เฮ้อเขาใช้เวลาเท่าไหร่ เขาใช้เวลาเท่าไหร่ในการเรียนรู้ภาษา เขาใช้เวลาเท่าไหร่ในการ ทำงาน ทีนี้ เวลาที่เขากลับไปเมืองไทยเนี่ย มันก็เหมือนว่า โอ้ค่าของเงินมันแพงแต่เขาอยู่ก็นี่เขาอาจจะทำงานจน หรืออาจจะเขามีบุญวาสนาได้สามีร่ำรวย อันนั้นก็บุญวาสนาเขาเนาะบางคนอาจจะไม่โชคดีอย่างนั้นก็ได้ คือกันอยู่เมืองไทยและอยู่เมืองนอกมันก็คือกันทำมาหากิน เกิดแก่เจ็บตายคือกันแกเอ้ยเด้อ นะใช่ไหมใช่ไหม แล้วนี่ ก็เล่าให้ฟัง ใครมีความหวังใครมีความตั้งใจมีความปรารถนาก็ ตั้งเอาเด้อตั้งเอาตั้งจิตเอา มันได้แล้วเราก็จะเห็นดอกว่า อีหยังเป็นอีหยังเราก็จะเห็นชัดดอกว่า ก็ขึ้นอยู่แต่บุญวาสนาของเราด้วยความตั้งใจของเราด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างเรา ล้วนแต่ได้ทำ คือเราได้ทำไว้แล้วแหละเนาะ แล้วก็มี ความตั้งใจที่เห็นมาในชาตินี้เห็นไหมแม้แต่สัตว์แม้แต่แมลงมันก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนหาอยู่หากิน กว่าจะได้กิน เกสรดอกไม้หรือเป็นแมงเป็นผึ้งอย่างงี้คนก็ไปเอาน้ำหวานมากินเห็นไหม <laughs> <laughs> โอ้ย ข้อยก็ได้เนาะ มันเป็นความจริงดอกเด็กเอ้ย มันเป็นความจริงเด้อ เดินข้ามถนน เดินข้ามถนน เดินมาก็ถ่ายริมน้ำริมถนนให้ดูกันว่า เออ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเช่นนั้นเอง เด้อ ให้กำลังใจกัน ให้กำลังใจฉันดาเด้อ ฉันมาชมมาดูแล้วก็ขอให้มีความสุข ก็ส่งความสุขให้กันและกันเด้อ เด้อ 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 เอ้า พอดีมีอีดอกไม้อีตรงนี้ก็ เอ้ย ตะเมาะแตะแมะแกเอ้ย นางน่ารัก อ่ะ อันนี้เห็นไหม น่ารักเลยนี่ มันก็เป็นดอกไม้เมืองนอกเนาะ เมืองนอกก็คือบ้านนอกนั่นแหละ หมากไม้เยอรมนีเขาปลูกเขาเป็นอย่างนี้ บ้านเองก็มีความสวย ให้ดูกันเนาะ อยู่ดีมีแซ่บจ้า เขาก็ขี่จักรยานมา เขาก็สิงึดฉันคือกันแหละ มันทำอะไรของมึงวะนี่ <laughs> อ้าว ลากันตรงนี้จ้ะ ลากันตรงนี้เด้อ ลากัน ลากันไป อีกคลิปนี้ได้อีกคลิปหนึ่งดอกเด้ ฉันก็ได้ <laughs> อยากให้พวกแกดูกันเด้อ อ่ะ อยู่ดีมีแซ่บจ้า ไป บ้านใครบ้านมันแกเอ้ย ฉันก็จะกลับบ้านคือกันเลยนี่ตอนนี้ เด้อ อ่ะ ลงไม่ได้จักทีเด้นี่ อ้าว ลง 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 <laughs> โอ้ย ฉันก็ได้เนาะ อ่ะ ฉันก็ได้ แกก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีดีและไม่ดีเด้อ สวัสดีจ้ะ